ผมว่ามาเชียงคานบางทีแค่อยู่แค่นี้ก็มีความสุขนะ
ใช่มาเชียงคานนี่ไม่ต้องกิจกรรมอะไรมากมายหรอกแค่มานั่งเนาะ
ฮะ ครับ
บรรยากาศติดแม่น้ำโขงนี่ให้ความรู้สึก
เนี่ยเรานั่งดูเรือดูอะไรเนี่ยครับ
ใช่ ให้ความรู้สึกที่แบบมันบอกไม่ถูกอะเนาะมันช้าๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเร่งรีบเหมือนมาพักผ่อนนะไม่จำเป็นต้องมาโอ้ยจะต้องเที่ยวนั่นเที่ยวนี่
ครับ อืม ครับ อืม
มาดูความ ยังไงเรียบง่ายนะ
ครับ
เชียงคานพูดถึงตอนนี้ถึงแม้ว่าจะ ผู้คนมามากมากมายนะแต่ก็ยัง สิ่งเดิมๆมันก็ยังมีนะความปลอดภัยหรือว่าอะไรมันก็ยังมีอยู่นะ
อืมคือเราได้เห็นบรรยากาศตอนเช้าๆก็มีใส่บาตรกัน
ใส่บาตรคึกคักคึกคักแล้วก็คือพูดง่ายๆว่าชาวบ้านก็มีรายได้เนาะก็มี
นะครับ ครับ
ยังไงละอาชีพขายดอกไม้นะน่ารักเลยตอนเช้าเนี่ยก็จะ
เห็นขี่จักรยานขายเลย
ใช่เอาดอกไม้ใส่จักรยานหน้าจักรยานหลังจักรยานพี่ว่าเออน่ารักแล้วก็ขาย
ครับ อืม
ชุดใส่บาตรอะไรอย่างเงี้ยขายกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ทุกคนก็มีรายได้เนาะ <chuckles> ก็ดี
ครับก็นี่คือเป็นมุมหนึ่งที่แบบเสน่ห์ของเชียงคาน
ใช่ใช่ใช่
นะครับ และกับตรงเกสต์เฮาส์ตรงนี้พี่พิมพ์ผมเมื่อกี้เดินดูสำรวจหน่อยยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ผมชอบผมชอบ
ใช่พี่ ไม่รู้สิพี่มีความรู้สึกว่าเนาะพี่ก็อยู่มา10 กว่าปีเนาะ มันไม่จำเป็นนะที่จริงแล้ว ตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วนักท่องเที่ยวมันก็มีแต่ชาวต่างชาติเนาะ
ครับ
เออเราก็เน้นแค่ความสะอาดน่ะเน้นความสะอาดกันเองแล้วก็ปลอดภัยพี่ว่านี่แหละมันคือเสน่ห์ของเราเนาะเราไม่รู้จะไป
ครับผม
มันไม่ต้องขายความยังไงล่ะความ
ครับ
ความยังไงเทคโนโลยีหรือว่าอะไรที่มันดูหรูหรามันไม่จำเป็นน่ะ
ที่มันครับ
เออเราเน้นแค่ความสะอาดเนาะมันก็แค่ที่พัก
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้มันก็มีที่พักเยอะมากเนาะก็หลายอย่างที่จะให้เลือก
ครับ ก็นานาจิตตังกันไปนะครับแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมพยายามแบบอยากให้นักท่องเที่ยวปรับตัวเข้ามาหาสถานที่ท่องเที่ยวมากกว่า
ใช่ใช่ใช่พี่พูดตั้งแต่ต้นแล้วว่าอันที่จริงแล้ว
นะครับตรงนี้ นะฮะ
อืม สิ่งที่เรามีเนี่ยเนาะเขาควรที่จะปรับตัวเข้ามาไม่ใช่มาเออต้องการนั่นต้องการนี่ห้องน้ำในตัวห้องแอร์เนี่ยที่จริงแล้วเขามาเชียงคานน่ะเนาะเขาก็น่าจะมาสัมผัสกับความเป็นเชียงคานมากกว่าเราก็อยู่ของเราอย่างนี้นะวิถีชีวิตชาวบ้านเนาะก็มาอยู่แล้วก็เออชีวิตสบายสบายเรียบง่ายใช่ไหม
ครับ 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 ครับ
ไม่ใช่ว่าเอาความหรูหราความเจริญเข้ามาให้เราอย่างเงี้ย อืม พี่ยังกังวลใจว่าเออเกิดสมมติว่า มันเจริญรุ่งเรืองแล้วอะไรต่ออะไรค่าครองชีพสูงขึ้นอะชาวบ้านเขาจะอยู่กันยังไงแล้วเขาจะปรับตัวยังไงพี่ยังคิดอยู่เลยเนี่ย
ครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้องช่วยๆกันเผยแพร่นิดหนึ่งบอกกล่าวกัน
นี่แหละ ก็
แต่ไม่รู้มันจะได้แค่ไหนนะแต่ก็ดีกว่าเราไม่ได้
มันจะได้แค่ไหนเนาะ อืมไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ใช่มันก็ควรจะทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรใช่ครับ ครับ
อืม
แล้วตอนนี้พี่พิมพ์เนี่ยเห็นเชียงคานมา10 กว่าปีอ่ะพี่ดูแนวโน้มเชียงคานเนี่ยมันจะไปทิศทางไหนพี่พอจะวิเคราะห์ได้ไหม
เออในความคิดพี่เนาะพี่ก็ยังตอบไม่ได้นะแต่ก็ อืมมันก็ยังน่ารักอยู่เนาะเชียงคานอ่ะ
ก็อย่าง
ความเรียบง่ายหรือ
อืม
อ่ะความเงียบสงบมันยังมีอยู่ความปลอดภัยมันมีเพราะว่าอย่างบ้านพี่เนี่ย
ครับ
ไม่ได้ล็อกบ้านทุกอย่างก็ยังโอเค
ครับ
เออในอนาคตถ้าพูดถึงความเจริญ ไม่รู้สิพี่มีความกังวลว่ามันจะเหมือนไฟไหม้ฟางเนาะแค่มาเที่ยวกันแค่แป๊บเดียวแล้วมันก็จะต้องมีสถานที่ที่อื่นเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เกิดขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนไทยอ่ะตรงไหนเกิดแล้วก็แบบ
ครับ
ยังไงล่ะ
เหมือนนักท่องเที่ยวไปตามกระแสหรือเปล่า
ตามกระแสแล้ว
ครับ
ก็จะเปลี่ยนใจไปที่อื่นที่ก็ยังว่าเออถ้าเกิดเชียงคานแค่3-4 ปีหรือ5 ปีอย่างเงี้ยชาวบ้านเขาจะปรับตัวกลับมาอยู่ปัจจุบันนี้ยังไงก็ยังว่าอยู่
ครับ
กลับมาเพื่อจะอยู่เหมือนเดิมอ่ะอยู่ได้ยังไง แต่ก็ อีกใจนึงพี่คิดว่ามันคงจะไปเรื่อยๆของมันเพราะเชียงคานมีเสน่ห์ของมันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ
อืมก็ถ้าไม่ไปเร็วนักถึงก็แบบพวก อะไรที่มันยังไงล่ะที่มัน ยังไงพูดไงดี
ค่อยๆค่อยๆที่จะ
ใช่ค่อยๆที่จะปรับตัว
ครับ
ขึ้นไปแล้วก็ไม่ใช่
แต่ก็อย่าลืมเราก็ต้องบอกนักท่องเที่ยวให้ปรับตัวเข้ามาด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ใช่มันก็คงพูดยากเนาะเพราะทุกคนมาเขาก็คงตั้งใจมาตามทำที่เขาอยากจะทำอะเนาะ
ครับ ครับ
อืมบางอย่างบางคนเนี่ยอะ จะไปนั่งที่ไหนดื่มที่ไหนคือพี่อยากจะบอกทุกคนว่าไม่จำเป็นนะคุณมาที่นี่คุณไม่ต้องเหมือนเปลี่ยนสถานที่ดื่มคุณมาที่นี่คุณมาสัมผัสกับธรรมชาติน่ะไม่ต้องมาหาว่าตรงไหนนั่งดื่มหรืออะไรอะไรอยู่ตรงไหนบางทีได้ยินแล้วมันก็ไม่ค่อยสบายใจเนาะ
ครับผม
อืมทำไมจะต้องดื่มแล้วจะต้องอะไรเฮฮาอะไรตรงไหนมันไม่มีอ่ะมาก็อยู่กันแบบเงียบๆไม่เดินเที่ยวไปหรือปั่นจักรยานหรืออะไรต่ออะไร
อืม ครับ
ง่ายๆเรียบๆดีกว่า
ครับ
พี่คิดของพี่อย่างนี้นะ
เหมือนกันเลย
เหรอ
มาคุยกับพี่พิมพ์ทีไรได้มุมมองดีๆทุกทีเลย
ค่ะ
แหม
อืม
อยากคุยกับพี่นานๆนะ แต่ว่า
กี่ปี5 ปีมั้ง
5 ปี
เนาะ
ตอนนั้นแบกเป้ผมโบกรถมาด้วย
เหรอ
ผมมาเชียงคานโดยการโบกรถครั้งที่แล้วผมโบกแต่มันก็ไม่ได้โบกทักทีเดียวหรอกผมนั่งมาลงภูเรือก่อน
อืม
แล้วโบกจากภูเรือมาประมาณ3
อืม
ต่อ
ถึงเชียงคาน
มาถึงเชียงคานแล้วก็เดินหาเกสต์เฮาส์มาเจอพี่พอดี
<chuckles> โอ้ยตอนนั้นมันมีเกสต์เฮาส์กี่ที่มีแค่ห้าหกที่เอง
ถูกใจ ครับ
ใช่ไหมมันก็แล้วก็ มันไม่เหมือนปัจจุบันนี้อ่ะเยอะมากเลย
อันนี้แทบทุกบ้านนะครับ
แทบทุกหลังคาเรือนเป็นเกสต์เฮาส์หมดเลยอ่ะ
<laughs> แต่ก็โอเคนะครับมันเป็นการตอบสนองการท่องเที่ยวนะครับ
มันจะได้พอเพียงกับนักท่องเที่ยวที่พากันเดินทางเข้ามาเนาะมันถ้ามันไม่พอเพียงมันก็
ครับ ไม่งั้นก็ ลำบาก ครับ
มันก็ลำบากกับทุกคนที่เข้ามาเพราะทุกคนก็ต้องหาที่พักกันอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
เออแต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละพี่ในความคิดพี่ก็ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยทำอะไรที่มันหรูหราเกินไปอ่ะเนาะเพราะว่าเชียงคานอ่ะนะมันก็
ครับผม
ควรจะอยู่แบบวิถีชีวิตชาวบ้านนะไม่ต้องเอาความหรูหราเข้ามาให้เราเนาะ
ครับ
แล้วก็ยังไงล่ะอย่างน้อย ก็คงสภาพเดิมๆไว้บ้างอะนะ
ครับผม
อืม
ก็เดี๋ยวผมอาจจะฝากนักท่องเที่ยวนิดนึงนะครับ คือ
ค่ะ
อาจจะยกตัวอย่างเหมือนอุทยานแห่งชาตินะครับเวลาเราไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเราก็อยากไป
ค่ะ
กางเต็นท์นอนหรือว่าไป นอนบ้านพักที่อุทยานเขาจัดให้ที่มันกลมกลืนกับธรรมชาตินะครับเป็นบ้านไม้ไม่มีแอร์ไม่มีตู้เย็นไม่มีโทรทัศน์อะไรแบบนั้นนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งเชียงคานเนี่ยผมก็จะมองเหมือนกันจริงๆแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากให้มันเป็นเชียงคานอย่างนี้แหละแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ปรับตัวเข้ามาปรับตัวเข้ามานะครับ
ค่ะ
ผมมองอย่างนั้น
ใช่
แต่ถึงจุดหนึ่งมันจะไปถึงไหนก็ ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไร
อืมมันก็เนาะ
เนาะ
ก็อย่างที่บอกเลยทุกสิ่งทุกอย่างเนาะในเมื่อมันมีเกิดมันก็ต้องยังไงมันเขาก็ต้องปรับสภาพ ถึงเวลานะมันก็ต้องปรับสภาพมีทางออกอยู่แล้วนะพี่ก็คิดว่าอย่างนั้น
ครับพี่
นะอืม
ยังไงเชียงคานก็ยังเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวและมีเสน่ห์นะครับ
ค่ะ
ก็ ฝากตรงนี้เลยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยอยากมาพักที่เชียงคานเนี่ย
อืม
แหมเดี๋ยวจะหาว่าเอาใจกันเกินไปเชียงคานเกสต์เฮาส์เลยที่นี่นะครับบรรยากาศสบายๆริมโขงนะครับแล้วก็
ค่ะ
พี่พิมพ์ใจดีมากอะครับใจดีแบบมีอัธยาศัยที่ดีเราสามารถที่จะคุยสอบถามเรื่องเที่ยวจะไปจุดไหนพี่พิมพ์ให้ข้อมูลได้หมดอันนี้
ค่ะ
กับตัวเองเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ฝากพี่พิมพ์นิดนึง อีกครั้งหนึ่งพี่เชียงคานเกสต์เฮาส์อยู่ตรงไหนพี่
เออก็อยู่ใกล้ๆกับวัดท่าคกเนาะใกล้ๆกับวัดท่าคกอยู่ระหว่างซอย19กับ20
ครับผม นะครับ
อือฮึติดแม่น้ำโขง
เบอร์โทรพี่
ก็เอา042เนาะ821691ดีกว่าเนาะง่ายๆเบอร์บ้าน
ครับผมก็สนใจที่จะพักที่เชียงคานนะครับเชียงคานเกสต์เฮาส์นะครับรอต้อนรับอยู่นะครับ
จ้า ค่ะ เราอยู่กันเหมือนครอบครัวน่ะ <chuckles> เหมือนครอบครัวเหมือนญาติพี่น้อง
ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่พิมพ์มากๆนะครับพี่และเดี๋ยวยังไงอาจจะมาเยี่ยมอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้ลาไปก่อนพี่
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
อืม
ครับหลังจากที่ได้คุยกับ พี่พิมพ์นะครับก็ต้องขอบคุณพี่พิมพ์มากนะครับที่ได้ข้อมูลและข้อคิด ดีๆเกี่ยวกับเชียงคานอย่างมากมายทีเดียวครับทริปเที่ยวเชียงคานของเราชมไทยแลนด์วันนี้ยังไม่จบนะครับ ทิ้งสุดท้ายไว้กับบรรยากาศถนนคนเดินยามค่ำคืนไว้ก่อนนะครับ แล้วพบกับบรรยากาศการท่องเที่ยว ในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่น่าสนใจ ของเชียงคาน กับพวกเราชมไทยแลนด์ได้ในสัปดาห์ต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ